สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับเซลล์อุ๋ยคูโบต้าบ้านดุงอีกเช่นเดิมจ้ะจ้ามื้อนี้สิพาลูกค้ามาเบิ่งรถบุ้งกี๋จ้ะเป็นรถพิเศษจ้ะเข้ามาใหม่จ้ะรถมือสองรุ่น40แรงจ้ะคันนี้งามจ้ะเดี๋ยวพาลูกค้าไปเบิ่งรายละเอียดกันจ้า
จ้า มาจ้า มื้อนี้เซลส์อุ๋ยนะคะ จะพาลูกค้ามาเบิ่งรถบุ้งกี๋มือสองจ้ะ เข้ามาใหม่เลยจ้ะ คันนี้จะแนะนำคันนี้เนาะจ้ะ ถูกตาถูกใจจ้ะ รถสวย สภาพยังเดิมๆอยู่จ้า สีเดิมๆเด้อจ้า คันนี้เนาะจ้า เป็นรถรุ่น L4018 SP จ้ะ มาพร้อมชุดบุ้งกี๋จ้ะ เป็นชุดบุ้งกี๋เกษตรจ้ะ ตัวนี้ใช้ตักพืชผลเกษตรเนาะจ้า บ่ว่าจะเป็นตักมัน ตักปาล์ม ขี้วัว ขี้ควาย ยางพารา หรือว่าผลผลิตทางการเกษตรจ้ะ สามารถเอาไปใช้ตัก ใช้งานได้เลยเด้อจ้า จ้า รถคันนี้ก็เข้ามาใหม่ค่ะ เป็นรถปี 66จ้ะ รถอายุใช้งานแค่2ปีเท่านั้นจ้ะ การใช้งานเนาะจ้ะ ชั่วโมงก็น้อยจ้ะ แค่459ชั่วโมงเท่านั้นจ้ะ จ้า คันนี้ก็ใช้งานน้อยมากเลยเด้อจ้า สภาพยังดีจ้ะ เหมือนรถใหม่เลยจ้ะ การวางดาวน์จ้า คันนี้ก็ใช้เงินดาวน์วางอยู่ 65,000 บาทเท่านั้นจ้า ในการออกรถจ้ะ ลดจากโปรพิเศษให้แล้วเด้อจ้า จ้า ก็ถ้าลูกค้า ท่านใดอยากสนใจอยากรู้รายละเอียดลึกกว่านั้นก็โทรมาสอบถามเซลส์อุ๋ยได้จ้ะ รถคันนี้นะจ้า แถมยังผ่อนจ้ะ นานสูงสุดถึง6ปีเลยเด้อจ้ะ การผ่อนเด้อจ้า ลูกค้าก็สิผ่อนเป็นแบบรายปีมีงวดย่อยจ้ะ งวดย่อยก็คือลูกค้าสิได้จ่ายตั้งแต่เดือนที่1ถึงเดือนที่11เดือนละ 2,000 บาทจ้ะ แล้วเดือนที่12จ้ะ เป็นงวดใหญ่ลูกค้าจ่ายต่างหากอยู่ 97,350 บาทจ้ะ ผ่อนนานสูงสุด6ปีจ้ะ หรือว่าลูกค้าสิเลือกผ่อนเป็นแบบรายเดือนก็มีให้เลือกจ้ะ จ้ะ ตกเดือนละ 8,977 บาทจ้ะ ผ่อนนานสูงสุด72งวดหรือว่า6ปีเช่นกันจ้า จ้า ถ้าหากว่าลูกค้าท่านใดสนใจจ้ะ หรืออยากติดต่อสอบถามก็สอบถามเซลส์อุ๋ยเข้ามาได้จ้ะ อยู่ประจำอยู่คูโบต้าบ้านดุงจ้ะ ร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีเด้อจ้ะ จ้า ถ้าอยากมาเบิ่งรถหรือว่าอยากติดต่อสอบถามผ่านทาง LINE ทางเฟซหรือทางโทรศัพท์ก็โทรมาสอบถามได้เด้อจ้า เบอร์ 0981039700 จ้ะ หรือจะเป็น ID LINE ก็ใช้เบอร์เดียวกันนี้เด้อจ้า จ้า ร้านก็หาบ่ได้บ่ยากจ้า ร้านติดอยู่กับปั๊มบางจากของบ้านดุงจ้า หรืออยู่ตรงข้ามกันกับธนาคาร ธ.ก.ส.อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีจ้า ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยจ้า เบอร์โทรเดี๋ยวถิ้มเบอร์ไว้ให้ด้านล่างจ้ะ ทวนเบอร์อีกรอบจ้ะ 089 0981039700 จ้า